ณ ค่ำคืนหนึ่งใต้แสงดาวที่พร่างพราว เสียงลมเหนือยอดไม้ใหญ่พัดเอื่อยๆราวกับธรรมชาติทั้งปวงกำลังเตรียมตัวเฝ้าพระศาสดา นี่คือปีที่6หลังการตรัสรู้ ปีที่สงบแต่ทรงพลัง ปีที่พระพุทธองค์ประทับน้ำมกุฎบรรพต ภูเขาเงียบสงบที่รายล้อมด้วยลมเย็นแสงจันทร์ และบรรยากาศอันศักดิ์สิทธิ์ เป็นสถานที่เงียบสงัด จนได้ยินเสียงจิตของตนเองชัดกว่าที่ใด พระองค์ใช้เวลา ฝึกภิกษุ แสดงธรรม และโปรดหมู่เทวดาอสูรมนุษย์ที่ยังลังเล เหมือนเป็นปีแห่งความมั่นคงของศาสนา คือปีที่ศรัทธากลับมารวมตัวกันอีกครั้ง เหมือนน้ำที่ไหลกลับสู่แหล่งเดิมของมัน ระหว่างพรรษานี้ พระองค์ทรงแสดงธรรมให้ผู้คนที่ยังไม่มั่นใจในพระศาสนาฟัง รวมทั้งอสูรที่ยังมีพยศอยู่ แต่เพียงได้ยินเสียงธรรมอันราบเรียบ เหมือนลมที่พัดผ่านใบไม้ พยศของเขาเหล่านั้นก็สงบลง ความโกรธกลายเป็นความอ่อนโยน ความแข็งกระด้างกลายเป็นความเลื่อมใส แต่เหตุการณ์ใหญ่ที่สุดของปีนี้ คือการที่พระพุทธองค์เสด็จไปยังนครสาวัตถี เพื่อทรงแสดงยมกปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นเป็นคู่คู่ ร่างของพระองค์เปล่งไฟจากบนน้ำจากล่าง สลับกันไปมาอย่างอัศจรรย์ เหมือนความร้อนและความเย็น ความกล้าหาญและความอ่อนโยน ปรากฏรวมอยู่ในพระองค์เดียว ปาฏิหาริย์นั้น มิได้เพื่อโอ้อวด แต่เพื่อทำให้โลกเห็นความจริง ว่า ผู้มีปัญญาย่อมชนะด้วยธรรม ไม่ใช่อิทธิฤทธิ์ และเพียงวันนั้นวันเดียว เดียรถีย์ผู้หยิ่งโสจำนวนมาก และมานะของตนลงเหมือนใบไม้ที่ร่วงด้วยแรงลมเบาๆ และหันมาเข้าพึ่งพระธรรมอย่างแท้จริง อัศจรรย์แห่งน้ำคู่กับไฟ เพื่อระงับความท้าทายของเดียรถีย์จำนวนมาก พระองค์ประทับกลางอากาศ ประกายไฟพวยพุ่งจากพระวรกายเบื้องบน สายธารเย็นใสไหลจากพระวรกายเบื้องล่าง เป็นปาฏิหาริย์ที่สั่นสะเทือนชมพูทวีปทั้งแผ่นดิน และในปีนี้เอง เกิดเหตุการณ์อ่อนโยนที่สุดเหตุการณ์หนึ่ง หลังจากเหตุการณ์ในสาวัตถี พระพุทธองค์เสด็จกลับกรุงกบิลาภัส ที่นั่น เกิดเหตุการณ์ที่สะเทือนใจที่สุดเรื่องหนึ่งในพระไตรปิฎก เช้าวันหนึ่ง พระราหุลเด็กชายอายุ7 ขวบ ผู้มีดวงตาสดใสเหมือนดวงจันทร์ เดินมาหาพระบิดา และทูลว่า ขอพระองค์มอบสมบัติให้ข้าพเจ้าด้วยเถิด สมบัติที่เขาหมายถึง คือตำแหน่งทายาทแห่งศากยวงศ์ แต่พระพุทธองค์ทรงแตะศีรษะของลูกเบาๆ และตรัสว่า สมบัติในโลกนี้ ไม่อาจอยู่ได้นาน แต่ธรรมะต่างหาก คือสมบัติที่ไม่สูญหาย พระองค์ทรงพาพระราหุลไปยังนิโครธาราม และโปรดให้พระสารีบุตรทำการบรรพชา นี่คือจุดเริ่มต้นของ สามเณรองค์แรกในพระพุทธศาสนา และเป็นการมอบอริยทรัพย์ แท้จริงให้กับลูกชาย แทนสมบัติภายนอกที่ไม่ยั่งยืน เป็นปีที่ผสานทั้งความอัศจรรย์ และความอ่อนโยน ของพ่อผู้มีพระเมตตายิ่ง โดยสรุปในพรรษาที่ 6 พรรษานี้คือการประกาศว่า แม้พระศาสนาจะเคลื่อนไปทั่วแคว้นต่างๆ แต่รากของมันยังมั่นคงเหมือนภูเขาใหญ่ คือปีที่พระองค์แสดงธรรมที่ลึกแต่เรียบง่าย ปีที่โลกเห็นพระบารมีทางปัญญา และปีที่ลูกชายพระศาสดา เดินเข้าสู่เส้นทางแห่งความหลุดพ้น พรรษานี้สอนเราว่า ความอ่อนโยนยิ่งกว่าอำนาจใดๆ ศรัทธาเกิดขึ้นด้วยธรรมไม่ใช่การบังคับ สมบัติแท้จริงคือสมบัติของใจ และไม่มีชัยชนะใด สูงไปกว่าการชนะตัวเอง